พญานาคแห่งท้องน้ำผู้ยิ่งใหญ่ สถิตใต้บาดาลทานสวรรค์ เสด็จสู่โลกมนุษย์โดยอัศจรรย์ เรียกท่านกันปู่นาคาย่านาคี
พระวรกายใหญ่โตระโหฐาน เสียงกังวานก้องไป ไร้รัศมี ครีบขยับ ขับเคลื่อนดั่งกินรี ดวงพระเนตรสีสดใส ในนภา
พระเศียรสูงเส้นสายลายกนก หางกระดกกรีดกรายชายระหง เกร็ดรุ้งใสแก้วมณียามอัสดง พระนาภีทรงอรชรงอนงดงาม
ได้สดับตรับฟังพระคาถา เกิดศรัทธาแรงกล้าในวิถี บำเพ็ญเพียรสมาธิ ทานบารมี สรรพสัตว์บนโลกนี้ มาพึ่งพา
ช่วยปลดทุกข์นำความสุขให้สมหวัง ด้วยพลังเมตตามหาศาล อุดมสมบูรณ์โภคทรัพย์บริวาร บุญบันดาลวาสนาบารมี เจริญธรรมค้ำจุนทุกภพชาติ เพื่อประกาศสัจธรรมเทศนา ตามรอยพระพุทธเจ้าองค์ศาสดา ปกป้องพุทธศาสนาตราบนิรันดร์